สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอมจะชวนเพื่อนๆมาทาน ก๋วยเตี๋ยวแบบคลุกคลิกนะคะก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็ โรยด้วย กระเทียมทอดนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็ปรุงเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เอมก็ จะชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ เอมอยากทำแบบ ทานแค่ ห้าสิบเจ็ดวินะคะ แต่เอ็มทำไม่ได้นะคะ ก็เลยมานั่งทานแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ มาเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ อืม สุดยอดมากเลย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อนะคะ อืม อืม ทานคำใหญ่ๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้หมดเร็ว อืม เส้นเล็ก อร่อยนะคะ ทำกินง่ายๆเพื่อนๆก็เอาเส้นไปต้มแล้วก็ ลวกลูกชิ้น ต้มเส้นแล้วก็ปรุงเครื่องตามใจฉันนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ แบบเอมขี้เกียจทำอะไรแบบ ยุ่งยากก็เลยนี่แหละค่ะ อยู่คนเดียวด้วยช่วงกลางวันนะคะ เอมก็เนี่ยแหละค่ะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เอามานั่งทานนั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ อืม วันนี้ก็วันพุธแล้วเนาะ ไวมากเลย อืม เอมชอบ กินก๋วยเตี๋ยวแบบ คลุกคลิกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมีน้ำเยอะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ คำใหญ่ๆโตๆไปเลย ทานด้วยกันนะคะ อืม ลูกชิ้น อืม เมื่อคืนหิมะลงอีกแล้ว แต่ว่าไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ ก็ พอได้เห็น แบบขาวๆแค่นั้นเอง อืม หอมกระเทียมทอด แค่นี้เอ็มก็อยู่ได้แล้วนะคะทั้งวัน เพื่อนๆทานอะไรกันหรือยังคะ ถ้ายังก็มาเลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะป้อน อ้าปากค่ะ อ้าปาก คำโตๆใหญ่ๆร้อนๆ ราดด้วยกระเทียมทอด อืม อืม สุดยอดเลย อร่อย ทาลิปปากแดงมานั่งทานก๋วยเตี๋ยว <laughs> เวอร์วังอลังการ เล็กนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็มาทักทายกันนะคะ ก็ ยังไงก็ กดติดตามให้เอมด้วยนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เอมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย